สวัสดีทุกคนนะฮะก็มาพบกับนายมิสเตอร์สดิเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นตัว D'Arcy ให้ดูกันนะครับ ก็ก็จริงๆตัว D'Arcy นะ แต่ที่เล่นไม่ใช่อะไรครับ มันแจกฟรีให้เล่นนะก็เลยเล่นแค่นั้นแหละ <laughs> มันแจกฟรีให้เล่นก็เล่นนะ เกมที่ผมก็มี rank Diamond มาเสริมไว้แล้ว ไม่ค่อยมี rank Com rank Con แวะเข้ามาเล่นด้วยเลย มาดูว่าการเล่นจะเล่นยังไงนะครับ สไตล์การเล่นของผมนะเหมาะสำหรับคนที่จะดูนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบ การดูแบบเพลินๆนะครับ ถ้าเกิดหาสาระต้องไปช่องอื่นนะช่องผมมัน มันมัน มันไม่เชิงว่าจะออกมีสาระเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
The dimensions help me expand my magic.
แปะไม่โดน โอ้โห เกือบโดนนะ เกือบโดนแต่ว่าไม่โดนนะครับ
Also warns you.
เสริมเสริมทับให้เพื่อน
Slayer Lane Tower is under attack.
บังไข่ บัง ไข่ โอ้ โอ้ ต่อรองเท้าก่อนแล้ว
Our middle lane tower is under attack.
ที่เราไม่มีซีซีนะ กับการทีตรงข้ามเขามีซีซีโอ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ไม่น่าโดนดึงโดนนะ มันอยู่ไกลมากนะแต่ผมก็โดนซะงั้น เซ็งจุง โซ่แก๊กค่อนข้างไกลนะ ผมยืนตรงนี้ แก๊กอยู่นี่ ดึงไกลมากนะ คิดว่ามันไม่น่าโดนนะจังหวะเมื่อกี้ แต่โดนเฉยเลย ไกลจริงไกลจริง รอนะ รอมีรองเท้าก่อน สู้ได้เหรอ เวลาคนส่วนใหญ่เวลาโดนกดต้นเกมนะฮะมันจะแบบท้อแท้กันแล้วนะอย่าเพิ่งท้อแท้ต้นเกมเนี่ยยิ่งโดนกดบางทีเนี่ยก็เป็นสถานการณ์
Expand my magic.
ที่ดีต่อเรานะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะเริ่มมีความมั่นใจสูงนะ แล้วก็จะเริ่มเล่นแบบขาดความระมัดระวังนะฮะ เข้าใจไหมฮะคือเขาเริ่มมีความมั่นใจจนขาดความระมัดระวังกลับกันนะทีมเรายิ่งโดนกดหนักเนี่ย ก็ก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะแต่ในแรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าความระมัดระวังของเขาเนี่ย
Worlds out there.
มันจะมากน้อยแค่ไหนนะผม โอเค นี่ผมก็ไม่เชิงว่าประมาทเกินไปนะ
Over the dimensions.
เรียบร้อย แฟนเขาไม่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 ระมัดระวังนะเมื่อกี้ คือเขาน่าจะเขาเขาไม่ควรวิ่งมากลางจังหวะนี้ น่าจะวิ่งแบบวิ่ง ลัดแบบไฟกับ เออโร่ไปเลยนะตัวเองก็มี skill หนี ตอนนี้ทีมเราแหลมไปไกลนะแหลมไกลมากแกก็ ดึงไปหายไปได้นะไม่เป็นไร เราก็พับฟาร์มไปฮะเบียด buff ไปตอนนี้ไม่ยอมฟาร์มเราก็ฟาร์มไปแล้ว
There are so many wonderful worlds. My control over the dimensions.
Flicker ไหม ฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ แต่แฟดเริ่มไม่กล้าเสี่ยงแล้ว ตอนนี้ผมยังเลือกที่จะไม่ไป gank fight เพราะว่าเลล่างมีเยอะเกินไปแล้ว คือเยอะเกินไปแล้วบางทียืนกันเยอะเกินไปนะ ผมมองว่ามันรกนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเสริมช่วยบ้างนะ
Fire keeps you warm.
เขาไม่ฟาร์มอ่ะซานีเหมือนซานีจะไม่ฟาร์มนะเราก็ฟาร์มไปเลย
Burns.
ไม่ควรปล่อยป่าว่างนะอันเนี้ย แต่เราเล่นป่านะจำไว้เสมอนะว่าอย่าปล่อยให้ป่าว่างนะ เล่นดาซี่ฟาร์มนี่โคตรแย่เลย เวลาผมกด skill หนึ่งเนี่ยมันจะไม่ตกเป็นเป้าหมาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแย่มาก โอเคได้เวลาไปเสริมแล้ว
It's magic.
มันก็ต้องไปได้แล้วแหละ
My control over the dimensions.
แลกด้วยชีวิตซะ เรียบร้อยนะ ทีมเขาทีมเขาเริ่มประมาทนะเดินไม่ระมัดระวังเท่าไหร่ โอเค แต่ไฟใกล้ตายแล้วเดี๋ยวเราลองไปแวะดูสักหน่อย ผมว่าเขาคงไม่น่าจะอยู่ให้ผมฆ่าหรอก แต่ก็ไม่แน่นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
The wall of magic is a miracle.
ไม่ทัน เมื่อกี้ผมช้าไปหน่อย ผมช้ามากผมตัดสินใจ skill ช้ามากเมื่อกี้ กะระยะ ไม่รีบกะเกิน
Black magic holds nothing.
เอาดามเป็นสิ่งสำคัญนะฮะจริงๆผมไม่ค่อยอยากเอาเท่าไหร่ว่า ผมเป็นเวทอะเนาะ damage เวทอะถ้าเป็นมังก้าจะ work กว่านะแต่ว่าโอเค ยังพอเอาได้อยู่นะฮะ เห็นไหมตอนนี้สถานการณ์เริ่ม เริ่มเทๆมาฝั่งเราแล้วนะจากที่ต้นเกมโดนกดนะอย่างที่บอกว่าต้นเกมถ้าโดนกดนะใจเย็นก่อนครับ ยิ่งเราโดนกดเนี่ยเผลอๆยิ่งดีนะยิ่งดีต่อสภาพตัวเราด้วยนะอ่ะเขาประมาทแล้ว อีลิเมตประมาทแล้วนะ ใจเย็นนะ เปิดติ โอเค ลิเมตตั้งใจสละแล้วนะเมื่อกี้สละอันติเลยเพราะว่า ไหนๆก็จะตาย cooldown แล้วรอ จังหวะนี้รอครับรอ ผมไม่ได้ออกออกตัดเลือดมานะ คิดว่าเพื่อนคงจะออกแต่ผมไม่ออก ไปแวะกันล่างสักหน่อยนะมานาของแกหมดไม่เป็นไร เรามีดีเจนอยู่ อา วี อนาคตข้างหน้าผมเชื่อว่า เดี๋ยวจะอัปเดตอะไรเรื่อยๆอีกหน่อยอ่ะคงมีรูทให้เก็บกันนะเดี๋ยวนกจะเอาออกแล้วอีกหน่อยก็คงมีรูทให้เก็บ อีกไม่นานหรอกนะอัปเดตเลยนะแต่ผมมองว่ายิ่งอัปเดตเรื่อยบางทีมันมันเยอะเกินไปหรือเปล่า นับวันมาเลิกอัปเดตอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะฮะ จนมีความรู้สึกว่ามันรกนะฮะ
Fire keeps you warm, but also burns.
เข้าใจความหมายของไหมความรู้สึกว่ามันเหมือน เหมือนมันรกแล้วอ่ะ
My control
เรียบร้อยอ่ะ ต้นเกมเราก็ต่อต่อให้เขาไปก่อน late game มาเราก็สบายอยู่ฮะ แต่ทีมเขาถ้า late ถ้า late มาก็โหดเหมือนกันนะทีมเขาอะ จิ้มไหมฮะ จิ้มไปทีหนึ่งพยายามง้าง skill ทาร่ามาผมไม่ได้ออกตัดเลือดนะ ไม่ได้ออกตัดเลือดมานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พยายามเล่น safe หน่อยนะ นี่จีไปหนึ่งทีจุกนะเมื่อกี้จุกนะ เจ็บอยู่นะเดอะแฟต
I feel a surge of power. The world of magic
เรียบร้อย
is like a miracle.
จิ้มไปจิ้มมาจุกไหม ดาซี่จุกนะแต่เสียดายผมไม่ได้ออกตัดเลือดมา ผมไม่ได้ไม่ได้ออกตัดเลือดผมไม่คิดที่จะออกเพราะว่าเราไม่คิดที่จะล้วงทาร่าอยู่แล้วนะใจไม่ได้คิดต้องการจะล้วงทาร่าอยู่แล้ว อย่าว่ากลับบ้านมากเลยแต่ตัวอินิเมะอันตินะ ถ้าน้องอันติมานี่ผมอาจจะบูบขี้แตกได้ โอเคเรารู้แล้วเดี๋ยวเก็บยาสักหน่อยแล้วค่อย warp กลับ
Wonderful worlds out there.
ผมไม่ค่อยผมเป็นคนที่แบบเล่นไม่ค่อยชอบ warp กลับบ้านนะ โรคจิตนะเนี่ยแบบเลือดเหลือน้อยก็ยังอยากที่จะแบบ ยืนไฟอยู่นะ ที่ได้คิวด้วย ผมนึกว่าไม่ได้คิวนะ โอเค น่าจะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อยากจะตายแล้วเลือดน้อยไงเลือดน้อยแล้วยังอยากจะแบบ ไม่อยากกลับบ้านไง อยากสู้อยู่เลือดมันร้อนนะ เพื่อนโดนไปเรียบร้อยน่าจะไม่รอดโอเค เอากลับเลย บางทีห้าวเกินไปก็ไม่ดี ไม่ใช่หรอกมันไม่มีมานามีเลือดพอที่จะเข้าไฟได้สะดวก
Burns you.
ชาตินี้เขาไม่ฟาร์มแล้วใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าซานี้จะฟาร์มอยู่หรือเปล่า
There are so many wonderful worlds out there.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Fire keeps you warm.
Our middle lane tower is under attack.
เดี๋ยวเราเนี่ยผมเก็บ stack ก่อนนะ เมื่อกี้ไม่ได้ตีนะ
Control over the dimensions.
ไม่น่ารอด ผมไม่ได้มี skill slow อ่ะเข้าใจไหม โอเคไม่เป็นไร อ้าวโดนซีซีอ่ะผม งั่งเลย เปลี่ยน buff ฟ้าสักก่อนนะ
Black magic holds
ศัตรูนะยังไม่รู้นะยังไม่รู้ยังไม่รู้ โอ้แวร์จะมาเวทนะ แวร์นี่รู้สึกว่าเดินตามผมบ่อยมานะ ผมก็ไม่ได้รังเกียจเขาหรอกแต่แบบ เดินตามบ่อยเกินแล้วแก๊กห้าวไปไหม แก๊กห้าวไปเปล่า อะไรของแก๊กเนี่ย
Fire keeps you warm and also
นี่ทีอุ้ยจุกเหมือนกันนะแก๊กจุกเหมือนกันนะ
An enemy has
เอาเรื่องนะเอาเรื่องจุกจุก โอ้อิลูเมีย skill แรงมาก แรงแล้วเนี่ย
Been defeated. Dark Slayer has been defeated.
Is incredible!
ทันไหมทันอยู่
Slayer has been summoned.
โอ้เก็บหมดเลยบน สถานการณ์เริ่มพลิกฮะต้นเกมที่โดนเขากดยับยับไปหน่อยนะ late game มาเราสบายกันแล้ว เกมมันพลิกได้เสมอ ต้นเกมโดนกดปุ๊บ
The wall
อย่างที่บอกว่าทีมเขาประมาทนะ
miracle.
เหมือนแบบ ว่าเขาได้ kill เยอะแล้วเขาประมาทเลยนะแต่ว่ากับการทีมเราไม่ประมาทนะเพราะว่าเราโดนฆ่าเยอะไงจะเล่นแบบห้าวๆเหมือนเดิมก็ไม่ได้นะ อะไร safety ได้ก็ต้อง safe นะครับผม ผมไม่ได้ออกตัดเลือดมา แต่ว่าช่างมันเถอะ ตายอยู่นะ จึ๊กไปหนึ่งทีนะ โอเค จึ๊กหนึ่งที โอ้แรงมาก D'Arcy นี่พอเกิดแล้วก็แรงนะ แรงมากเลย เดี๋ยวไปจี๊ดป้อมล่างสักหน่อยนะ ทีเดียวน่าจะแตก จึ๊กเรียบร้อยฮะ โอเค โดนดึงฮะ ไม่เป็นไร มันทำอะไรเราได้ไม่ถึงตายหรอก เรียบร้อยฮะ แก๊กเปาะไม่แก๊กบางจังบางมากเลย แก๊กบางมาก แก๊กออกของอะไร ไม่ได้ออกกันเวทมานะ ก็เลยตัวผมเสยง่ายๆเลยนะ ตายไหม ไม่ตายนะผม จึงตายเรียบร้อย เก็บก่อนจบ แรงมาก โอเค ก็จบแล้วนะ ก็เล่นเกมเดียวของวันนี้นะ